สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคมนะครับสำหรับวันนี้อังกฤษปิดตลาดไปแล้วนะครับ อังกฤษปิดตลาดเร็วสำหรับ รัสเซียกับเยอรมันผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่หุ้นยังวิ่งอยู่ณช่วงเวลาที่ผมคิดนะครับ ก็แต่อังกฤษไม่มีนะครับค่ำคืนนี้ ก็มาลุ้นรัสเซียกับเยอรมันครับ ก็มาส่งท้ายกันเนาะก่อนจะเจอกันทีปีหน้านะครับสำหรับรัสเซียเปิดที่บวกครับ 16233 รัสเซีย เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกตอนที่ผมคิดอยู่เนี่ยเขาอยู่ที่บวกนะครับ ถ้าตอนที่ท่านเล่นเขาลงลบก็ตัวใครตัวมันนะจ๊ะรัสเซียครับมื้อนี้เด่นสุด8ครับวิ่งบนรุ่นล่าง8ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับและถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับเด่นสุด8ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ3คู่ที่ชอบนะครับ1788จากยอดวิว3รัฐที่ผ่านมาคนไม่ค่อยเล่นผมดูแล้วน้อยมากครับผมเข้าใจและยิ่งวันนี้วันหวยใหญ่ออกแล้วก็ตรงกับวันหยุดยาวคนน่าจะเล่นน้อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าผมรันต่อไปแล้วกันเนาะ6738ครับ8758ครับผม มัดหนึ่งเข้าไปครับ3ตัวครับ117 177 167 187 118 188 138 158ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับรัสเซียนะครับ เดี๋ยวเจอที่เยอรมันครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็อย่างน้อยก็คลิปสำหรับรัสเซียก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปีนี้อยู่แล้วก็ ไงขออวยพรครับขอให้ปีใหม่คิดอะไรสมใจดังปรารถนาทุกอย่างครับขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีความสุขทั้งปีหน้านะครับ สวัสดีครับ